ไปประกวดได้ที่หนึ่ง ร้องก้องก้อยที่ไปประกวดก็ก้อง ว่าแจมละตึงแจม ว่าแจมละแจมรำอ๋อ ลองแล่ทักเพลงแด่พี่น้องได้ฟัง
หลับตาลงกันกันจะบายนะเธอตกที่ตื่นเช้าขึ้นมานะจักของเรามันค่อยฟิ
ไอ้ไรจึกจักจึกจักไอ้ไร ว่ากูจำไม่ได้โอ้ เห็นว่าได้ตีหนึ่งว่าร้องแต่กูนี่คือนั้น กรรมการงานใช่ยังโอ้ ดีเป็น ร้องได้ได้เพลงเออ ก็ตันว่าราตรีตานูจักเพลงไงพี่น้อง
หรือแต่ชอบเป็นของเล่น เป็นแค่หนูทดลอง แต่มันความจอมแต่มันสำราญ ยิ่งกว่าทางรถไฟ ถ้ามันสะใจ ปลาไหลชุ่มน้ำมัน
ดูที่นั่นหลับรับจันทร์ช่วยเด่นดูแลจันทร์เป็นช่วยได้ละงามตาที่ข้างฉันละนั้นโบราณว่าเฮฮาก็เวลาเย็นๆ เป่าคลุยพระเจ้าตุยได้เล่นลมพัดเย็นเย็นและขมิ้นลายควายเห็นดาวเคียงเดือนบางปะกงจอยจ้าจอยพี่มาคอยน้องจอยจอยว่าจอยอย่ามาคอยจอย
พี่ตาย ได้ตายโอ้มจริง ได้นะ จอยอะรู้รู้สิ ไม่ร้องเพลงไงไรแต่ร้อง เพลงร้องเพลงแต่กูกว้างโทกเพลงแต่แรก เพลงทุรพลนั้นมีความหมาย ร้องเป็นไม้แต่ร้องได้ทุรพลตัวเดียวกูให้รางวัล
สิ้นสุขกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็ถ้าแก่ใจ ซาบถึงช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า
มาม่า
มันด่าจังสารงูเห่า
มามามาเป็นฟ้า
ไอ้ไรวะ ไอ้ไรหรือที่กันแต่เกลือนเนาะ มาจันจอบนี่เพลงนี้ มันแต่งดีนี่ลูก ความหมายมันแข็งนั่น คนแต่งก็ก้าวใจแต่ง เห็นไหมตอนจบมันแต่นำใจเต้นช่วยพวกเดียวไม่พอนั่น พอนี่เมียกับโจเดมาบวชนี่อ้าวไม่ ว่ากูจบเพลงนี้นะ ก็แต่งบ่ได้อะเพลงน้ำตาจ่าโตเนี่ยเพลงแต่งนานเลย เรียกเราจะไม่ดูเราพ้นมาเล่นแต่ว่าง ตึงคนยิ่งงันแกได้พวกใกล้ตาวิท แกไปนั่งกำใกล้พวกอยู่หน้าเวทีตึงร้องเพลงปลอบใจตัวเองกำใกล้เปื้อร้องเพื่อ
เท่านี้ก็ชาแก่ใจ ซาบซึ้งช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า ถึงใหญ่ก็นวลเปล่าๆถึงแม้นเท่าลูกงูเห่า ก็ไข่ผัวเราไม่ใช่ของใคร คอยร้องเหล่าว่า
ไอ้โรคเพลงไอ้ไรของ ร้องได้เออ แกงของไอ้เปียกถือว่าเป็นศิลปิน อันแต่ว่าสมมติมึงร้องเพลงได้หลายแนวเออ แต่สมมติว่าเพลงยามลาบานูนได้ไหมเปียก
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ตั้งเอาเพลงนำตาจานโตมาร้องกับดนตรีเพลงยามได้ไหม ไอ้โพมึงมาร้องนะ ไอ้ยามึงดินเลยเนี่ย ปกติได้พวกกับยาแต่เราไม่ได้กระบอกกันละ เราเลยตี
จินจุดกันที ไม่ว่าจะนี่จะไหน เต้านี้ก็จะแก่ใจ จับเสียงช่วงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช่างสารหูเห่า พอกันหูเห่ามันบอกร้อง
ก็เพลงคนยิ่งนะเพลงที่เปียก
แย่ อ๋อ แย่ แย่
ใจอ่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาหยีก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในกางเกงเอือดทีไรมันคันไข่ทุกที
โอ้ ทำไมถึงได้คันไขเลยครับอาจารย์เป็นสังฆังนมามิ ชูปฏิปโน ชื่อสีมาขวดโตมาทาก็ไม่หายนี่ กรากเกลือนทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนคัน เกากันไม่หมดไม่สิ้น จงเป็นเว้นเป็นวงเติด อย่าได้เบียดเบียนรังเคยเลย
เด็กมึงคอยท้องแล้วนะ
พระวัดหลวงพ่อดินจำไปสวดได้ซึกยัย เดี๋ยวท้องบ้าอยู่ปะนั้นเพลงผู้หญิงก็ดอกได้ใครเพียงได้ ก็ไม่เตยสักทีที่เจ้าตายจักจี้หรอกแหละ
เจอแมงวัว เจอแมงวัวมาเชือกมารัดแล้วเรามามัดลำมันตีก็ให้มันร้องมอมอแล้วเราก็ได้ลำแมงวัวเจอแมงวัวมาเชือกมารัดแล้วเรามามัดลำมันให้ดีถ้าว่างูมันขี้เดินไม่ดีเราเหยียบขี้วัวยกขึ้นลำวัวตั้งแรกที่เจ็ดเราเหยียบขี้วัวที่รู้ลาแม็ดเดินเหยียบขี้วัวตอนเสียงดังเป็ดตอนนี้ไปจัดที่ป้ายารัดงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังไอ้รอขี้วัวอ๋อ
โลกเพลงบาดหลวกไอ้ร้อย เพลงไอ้ร้อยเปียกจ้ากัดแม่วัวอ๋อ ร้องได้เป็นมึงอ่ะคนเราเป็นศิลปินต้องทำได้ใช่ไหมไอ้ได้ตามความสามารถอ่าแต่ตึงในปุ่นแก้ววะลูก เตอร์นิโยไก่เปียกไอ้นัดร้องเพลงกันตกคืน ร้องเป็นไหมลูกไอ้ปุ่นแก้วอ๋อนี่อาจารย์ผม แต่แรกก็เชื่อรำวงไม่เคยเลือกผม ไม่เคยเลือกผมกับ ร้องได้นะร้องได้ครับ คิดว่าทุกยอดเลยเพลงก็เขาแค่แค่พอร้องได้เพลงเพราะไม่ใช่ว่ารถแต่ก็ผมต้องจัด ร้องเพลงไม่ใช่ร้องปืนร้องเพื่อร้องว่าเมื่อไรเปียกก็เพราะมันรอริ่งต้องเป็นรอริ่งจริงงั้นรอเลือดต้องเป็นรอเลือดไม่ใช่ร้องเพื่อร้องเพื่อร้องว่า เพลงก็ใกล้ตื่นร้องได้อะได้ได้แนวกับใจเหมือนจริงก็ได้เออลองแล่สักเพลงที่โลกครับครับแล่พออีร้องเพลงคุณปองว่าเปลือกมึงแล่กู มึงแล่แต่คุณปองเดี๋ยวนี้ของครูหม้อทำมาแต่ปากใจ มึงแล่แต่คุณปองไอ้เปียกมึงแล่แต่คุณปองว่าว่ามึงแล่แต่คุณปองนี่ แม่คุณปองคุณปองมิ่นทอดเยอะลุยลุยลุย อีกี้ในเปรตเนี่ย เกลียดนักหน้าโบโรตันจริง อีร้องเพลงใจเมืองจริง หาโจกูได้ หอมมาลายกูร้องดี หอมมาลาย ที่ชายรับมา จากเจ้าเพราะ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  เสียงไม่เหมือนเออเพราะนายเพียงร้องวัน ร้องใจเมืองจริงต้องบีบมูกลูก มึงร้องแรกกูบีบมูกไงเหมือนใจเมืองจริงเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุยใจก่อน
เอาอุดเร็วๆอุดอุด
อ๋อมาลาย ที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว
ตายห้องเสียว ไปแคลงมันใจ ไอ้เพลงนี่ไม่ตากูว่าดังมันหรอก นายลองเล่ที่นายปุดแก้วสักเพลงที่เพลงไรที่ตื่นร้องได้อะจำเจอเพลงไม่ใจโต๊ะผมร้องได้แต่เพลง เพลงไอ้ไรไอ้ไรเนี่ยเพลงไอ้จัด เดี๋ยวไอ้ไอ้จัดคนเราเปียงนั้น ไอ้ไร ไอ้เตโกเกี้ยงแคบดอกไม้รวมตอนนั้นเพลงไอ้ไรนี่ไอ้ไรแต่เราตะโกนไม่ต้องใจอะไรแต่มารวมกันนั้นไอ้แต่จัดนี่เรานี่ไม่ก้าวกันนะบุญเราไม่พอนั้น จบแล้วอัน ยังนึกไม่ออกกันอยู่เลย เพลงไอ้ไรก็ไอ้เปียกก็อยากแต่ตั้มบุญรวมชาติแต่ตึงหูบาทรวมกันเอออันละอันในร้อย ลองแล่ตีร้อยปุดแก้วปังกับกูไม่ใจรองปืนรองเวอร์รองว่าอันกวนรองเพลงกันกูมีตำนองกูรองมึงเออ บอยตายอ่ะ กว้าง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  จัดการ เปียง เด็กขอเคียง ว่าแคบดอกไม้น้ำตาลมึงแล่ตำนองกูนะมึงแล่ จะจะกัน ไม่จนจะจะไปต้องการมึงแล่กูรองจัด จะดีรอจ้องไม่จำลูกกันเนอะรวยไร
ร้องเพลงอะไรแบบนั้น
แต่ไม่ดนตรีปรือรักชอบกับพ่อดิ
ดนตรีเล่นที่ไอ้พูดแกร้องเพลงกวางครับ ตำบลร่วมชาติ
เฮ้อ อัลลอฮ์
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเอาไอ้ยา ร้อยแล้วร้อยแล้ว เอาเอา
ขึ้นได้แล้วแหละ
อ๋อ มาจัดกระเปียง และขอแข่งในขับดอกไม้รมตอน แต่ละจงคน ในมาจนใจและจะมาร่วมกัน ว่าจะดีรอดร้องไม่จับเราคนเดิม
ไม่รู้เปรตอะไร มึงร้องอะไรไอ้พูดแก้ว
ให้ดนตรีเล่นเหมือนเปรตนั่นเหรอ เราเลยลูกโกกรุงเทพนี่กู ตัวมาตัน ยายเปลี่ยนเลยโดเรมี
ที ดี เอฟ
เออ ทำลงโดด
ทำลงตัวโดดเพลงเออลองแรกได้ได้ดีไอ้ปุ่นแกร้องกวางครับตำบลรวมชาติครับ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน เห็นไม้ก็เล่นดีกูร้องดีอะไรกู
จัดตายโอ้
จักเดียวใจใหญ่จะนะ ข้ามาบังนายา